ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่นะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงทางด้านหน้าของท่านผู้ชมนี่เลยนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับ เนื้อที่สิบไร่สามงานสามสิบหกตารางวานะครับท่านผู้ชมบอกขายไว้ในราคาไร่ละ สามแสน บาทถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูงกันก่อนละกันครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้ท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูงกันมาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการหานะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับแล้วก็วิวเขาล้อมรอบนะครับท่านผู้ชมลักษณะที่เป็นเนินนะครับแล้วก็มองเห็นมองเห็นเขาเนี่ยไกลๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมีความกว้างหน้าที่ดินของเรานะครับติดถนนลาดยางแบบนี้ครับเล่นบ้านไร่น้ำบ่าเนี่ยนะครับมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรครับท่านผู้ชมตามแนวธงที่ผมปักมาเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนความลึกนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับความลึกเข้าไปเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรครับเป็นแนวเนี่ยครับที่ติดกับบ้านเขาเนี่ยนะฮะ ดูไม่ยากครับที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่ดินแปลงนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ในราคานะครับไร่ละ สามแสน บาท ห่างจากตลาดสดบ้านไร่นะครับมาถึงหน้าที่ดินของเราเนี่ยประมาณ สี่จุดห้า กิโลหรือประมาณห้ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มาจากกรุงเทพนะครับมาถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับอยู่ที่สองร้อยกิโลครับ ที่แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับต้องบอกเลยว่าครบครับน้ำดีดินดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงไฟฟ้าน้ำประปานะครับถึงหน้าที่ดินแล้วนะครับแล้วก็มียัน สายอินเทอร์เน็ตนะครับเท่าที่ผมยืนดูนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเนี่ยทางที่ท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ยนะครับจะมาจากตัวตลาดบ้านไร่นะครับเป็นถนนลาดยางมานะครับต้องบอกว่าถนนดีนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมคงจะมองเห็นนะครับเรื่องของเสาไฟเนี่ยนะครับก็มี สายอินเทอร์เน็ตนะครับเท่าที่ผมยืนดูอยู่นะครับแล้วก็ท่านด้านหน้าของท่านผู้ชมเนี่ยที่มองเห็นเสาธงนะครับตรงนี้จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนสารคองนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับมาจากตัวตลาดบ้านไร่เนี่ยนะครับไม่ใช่ครับท่านผู้ชมมาจากโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลบ้านไร่นะฮะมาถึงหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณสี่กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็มาจากตลาดสดเสาให้นะฮะ ตลาดเสาให้นะครับที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยนะครับที่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเนี่ยคนนักท่องเที่ยวจะมาเยอะมากนะครับร้อยละเก้าสิบนะครับจะมาที่ตลาดนี้แน่นอนนะฮะ เนี่ยครับเป็นบรรยากาศของท่านอของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ สวยมากครับท่านผู้ชม การรีวิวคือการรีวิวเนาะไม่เท่ากับท่านผู้ชมมายืนดูด้วยตาของท่านผู้ชมเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ไม่สำหรับท่านใดที่ต้องการหาที่วิวเขาสวยมากครับมองไปยันสุดลูกหูลูกตาเลยครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเขา ห้วยขาแข้งนะครับก็มองเห็นจากหน้าแปลงที่ดินเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับสามารถทำการเกษตรหรือว่าจะทำอะไรกับที่ดินแปลงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าที่ดินน่ะเป็นโฉนดคุดแดงนะครับแล้วก็ไม่ไกลด้วยบางท่านอาจจะหาที่ทำโฮมสเตย์เล็กๆนะครับหรือว่าที่ดินหลังเกษียณนะครับแนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้ฝากช่องไว้ด้วยครับท่านผู้ชมสำหรับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับเพื่อมันจะได้เป็นเหมือนแปลว่าเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ไปเปิดการมองเห็นให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับเหมือนให้โอกาสเรานะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมถือว่าสวยมากครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สอง แปด แปด เอาไว้พบกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้คงมีเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยครับกับที่ที่ดินอำเภอบ้านไร่นะครับจังหวัดอุทัยธานี ไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ